ไหนหันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มค่ะ โอ้โห ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มเลย action ค่ะถ่ายรูป
ปูอะไรก็ไม่รู้
ไหนคะ
ปูอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
แม่จ๋าเราจะต้องไปหาสัตว์
ปูอะไรอ่ะ อ้าว
ตายแล้วนี่นะ
สุขิตแล้ว เอ้ย มันตายแล้วอ่ะ
หนูจะแกล้งตายเลย ตายแน่
หนูเจออะไรนะคะ
หนูเจอปูมันแกล้งตายแน่เลย
ไหน โอ้โห ปูจะบ้าล่ำเลย
อย่าใกล้มันนะเดี๋ยวมันกัด
ทำไมอ่ะ ไม่กัดหรอกมั้ง มองนะ
มันแกล้ง
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย แม่อย่าเหยียบ
โอ้โห
แล้วลงมาแล้ว
น้ำทะเลยุบลงมาเยอะเลย ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเดินมา
เฮ้ยแม่อย่าเหยียบไป
โอเค ทรายมันแน่นมากอ่ะ น้ำทะเลยุบลงค่ะ ยุบมาครึ่งหนึ่งเลยนะทะเลอ่ะ
แม่ ไม่ได้
นี่เหมือนปิงทะเลเลยลูกใช่ไหมเนี่ย
ยิง
ใช่วะไม่ใช่ว่าใช่วะ ใช่มาแล้ว
กับพี่
เราเดินเล่นกันนะคะ บรรยากาศดีมากไอ้ชาบ๊ายบายหน่อย
มันเริ่มลึกแล้ว
ไม่ลึกไม่ลึก ไม่ลึกค่ะ สวยไหมคะ
แต่มันเริ่มดูดเลย
สวยไหม
สวย ถ้ามันจะดูดอยู่
ไม่ดูซ้ายไม่ดูค่ะ มัน น้ำมันลงค่ะลูก น้ำลงมาครึ่งกว่าเลย ก็ลงมาเดินเล่นกัน
ตามันเหนียวอ่ะ
สวยไหม
ตามันเหนียวกว่าเดิม
สวยเนาะ คือปิงทะเลค่ะ
โอ้ยกลัวค่ะ
อ้าวเหรอคะ หนูกลัวเหรอคะ
อย่าหยิบเด้อ
เนี่ย
โอ้ย